ค่ะมื้อนี้กินบะหมี่ไก่เนาะค่ะ เคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่ว่ามื้อนี้สิกินบะหมี่ไก่ค่ะ เป็นบะหมี่ อันนี้คืออะโวคาโดเนาะค่ะ ผู้ใดกินอะโวคาโดแบบว่าว่ามันบ่มีรสชาติเนาะค่ะ บางคนสิว่ามันจืดบ่ชอบเนาะค่ะ แต่ก่อนเฮาก็บ่ชอบคือกันนะคะซื้อมากินจั่งซี้ก็กินบ่ได้ว่ามันจืด มันจืดมันเฟื่อนๆจั่งใดดอกค่ะ ก็เลยมาดัดแปลง แต่ว่าอันนี้ล่าสุดนี่ซื้อมาสี่ลูก กินไปแล้วสองลูกเนาะค่ะว่ามันแซ่บก็เลยสิมาลองเฮ็ดใส่ไอ้มันญี่ปุ่นต้มน้ำขิงค่ะ ต้มแล้วเราสิเอามากินกับอะโวคาโดเพื่อว่าให้มันมีรสชาติเนาะค่ะ แต่ว่าอะโวคาโดลูกนี่มันมันมันค่ะ มันแซ่บเหนียวนำค่ะ มันก็คือสิเข้ากันดีกับมันญี่ปุ่นก็เลยมาลองต้มน้ำขิงใส่มันญี่ปุ่นเอามากินกับดูค่ะ สิลองลองกินกับมันญี่ปุ่น สวยค่ะ มันสุกแล้ว สวยดี อันนี้คือเม็ดของเขาเนาะค่ะ เม็ดของเขานี่สิลองเอามากินกับไอ้กับไอ้เนี่ยน้ำต้มอันนี้ มันเหนียวดีอะค่ะ เนื้อมันนี่เนื้อมันเหนียวมันสุกแล้ว เนื้อมันสุก มันเหนียวอร่อยดีค่ะ เหนียวแซ่บค่ะ นี่ใส่กับมันญี่ปุ่นนี่ค่ะ อร่อยมากๆ ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้สำหรับผู้ที่กินหวานเนาะค่ะ ก็เอาไอ้น้ำตาลใส่ไปหน่อยหนึ่ง กินกับมันญี่ปุ่นนี่แซ่บสำหรับผู้ที่ชอบกินหวานเนาะค่ะ ผู้บ่ชอบกินหวานก็กินได้เพราะว่า อันนี้มันสุกแล้วมันเหนียวเหนียวค่ะแซ่บกินเข้ากับมันญี่ปุ่นเนี่ยแซ่บนะบางคนกินกับซอสเคี่ยวน้ำขิงเคี่ยวได้แล้วขิงแก่เนาะค่ะขิงแก่น้ำมันสิออกแดงๆต้มมันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นนี่ก็ต้มบ่โดนต้มแป๊บเดียวก็ได้แล้วก็เปื่อยแล้ว หอมหอมขิงค่ะ หอมน้ำขิง ข้อดีของมันญี่ปุ่นคือต้มแล้วมันไม่เละ เนี่ย เปื่อยแล้วแต่มันก็ไม่เละ มันญี่ปุ่น มันไม่เหมือนมันเทศบ้านเรา มันเทศบ้านเรามาต้มแล้วพอพอสุกแล้วจะเปื่อยเลยเละเลย แต่อันนี้ไม่เละ เสร็จแล้ว เรียบร้อย เหนียวแซ่บแซ่บค่ะ อืม มันเหนียว เหนียวคือเผือกน่ะ อร่อยมากนะ จากคนที่บ่เคยชอบบ่ชอบนะคะ มันแพงอยู่แต่ว่าบ่ชอบ แต่พอมาเฮ็ดแบบนี้กินนี่แซ่บ เหนียวนำ ลูกเดียวกินบ่เบิดค่ะ มันลูกใหญ่หลาย กินกับมันญี่ปุ่นเข้ากันดีค่ะ ซื้อมันญี่ปุ่นมาแล้วก็มาต้มใส่ขิงแก่ แล้วก็เอามากินเนี่ย น้ำขิงก็มีประโยชน์ เนื้อมันสิค่ะ เนื้อหนามากเลย เนื้อตักขึ้นมา แซ่บ เพิ่มๆมามีจานนี้สิบ่เบิดเนี่ยกินอะโวคาโดกับมันนี่อิ่ม เนื้อหลายค่ะ อืม ดูเนื้อดิ เนื้อหลายมากเลย แซ่บมากเลยค่ะ มีประโยชน์ด้วย ครึ่งลูกนี่ก็สิกินบ่เบิดค่ะนี่ เพราะว่ามันลูกใหญ่มากเลย อร่อยมากเลยมันเหนียว เหนียวคือเผือก อันนี้เป็นรอยเม็ดมัน นี่คือเม็ดมันเอาออกค่ะ กินอะโวคาโดก็สิอิ่ม เลยสิกินไก่บ่เบิด กินบะหมี่ไก่บ่เบิด ใส่พริกเผา ปรุงพริกเผาเขาแม่ไปนั่น ใส่ถั่วลิสง เปรี้ยวๆหวานๆ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์คนทุ่งกุลาจะกินข้าวต่อเนาะค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ